ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเพาะด้วยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ปลูกต้นสะระแหน่นะคะ ที่ล้มลุกคลุกคลานมาหลายสิบเที่ยวนะคะ ก็มากกว่าสิบเที่ยวขึ้นไปนะคะ ทำแล้วก็ไม่ ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ ก็นะคะดูจากหลายช่อง YouTube นะคะ ทดลองมาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็มาลองด้วยวิธีตัวเองนะคะ โดยการซื้อต้นพันธุ์มาเลยนะคะ แล้วก็มา ปลูกไว้สองสัปดาห์นะคะ ให้ต้นแข็งแรงนะคะ บำรุงมีปุ๋ยมีอะไรนะคะ แล้วก็มาปักชำสามวันก็มีรากงอกแล้วนะคะ แล้วก็จะมาปลูก นะคะ ทำอะไรถ้าปลูกต้นไม้ก็ไม่สำเร็จนะคะ แต่นี้ความพยายามของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ สองสัปดาห์แล้วนะคะ ที่ความสำเร็จมันก็เริ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเอาต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ หลังจากที่เรา เพาะพันธุ์แล้วนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ต้นนี้นะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์เริ่มต้นนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียม น้ำใส่แก้วหรือขวดอะไรได้หมดนะคะ ที่ปากกว้างหน่อยค่ะ เตรียมไว้ค่ะ ก็จะ ตัด สะระแหน่นะคะ ที่ต้นที่ปักชำนี้นะคะ แต่ถ้าจะแนะนำนะคะ ในตลาดไม่ต้องเอามานะคะ ยังไงก็ไม่สำเร็จนะคะ แม่ทำแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องเอาจากต้นสดๆเลยนะคะ ก็จะตัดมานะคะ ตัดสะระแหน่มานะคะ แล้วก็ตัด ใบที่ มันไม่สำคัญออกนะคะ ให้เหลือใบน้อยที่สุด ก็ปักลงไป ในถ้วยน้ำนะคะ สักประมาณสามวันนะคะ ก็จะเกิดรากขึ้นมานะคะ นะคะ ตัดมาแล้ว ก็ตัดทิ้งไป ก็เสียบไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มแก้ว เราอยากเพาะพันธุ์มากแค่ไหนก็เสียบแค่นั้นนะคะ ตามที่เรานั่นเลยนะคะ ปักไปเยอะๆเลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ตัวนี้ หลังจากสามวันที่ผ่านมานะคะ นี่ก็เกิดรากแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปลูกได้แล้ว ค่ะ นะคะ รากก็โผล่ขึ้นมา นี่นะคะ ราก เราก็สามารถที่จะเตรียมปลูกได้แล้ว นะคะ ทีนี้การที่ปักชำแล้วนะคะ แล้วเราจะไปวางตรงไหน ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะคะ ไปวางไว้ในบ้านมันก็ตายหมดนะคะ วางไว้ที่อากาศปลอดปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็ร่มรื่นนะคะ ใต้ต้นไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ เราก็เอาสะระแหน่นะคะ เอาน้องสะระแหน่นะคะ มาปลูกเลยนะคะ จะปลูกกระจายตัว หรือจะปลูกเป็นนี่นะคะ กระจายตัว หรือจะปลูกเป็นหย่อมให้มันเป็น พุ่มๆก็ได้นะคะ ก็เด็ดใบที่มัน เหลืองๆออกไปนะคะ อันนี้จะเป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ นะคะ ก็จะเอามาไว้ที่ร่มๆอย่างนี้นะคะ ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่นะคะ ชื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ระวังมดนิดนึงนะคะ สองสามวันนะคะ ก็จะให้ปุ๋ย นะคะ ไม่กี่เม็ดนะคะ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าให้มากไปเดี๋ยวมันจะนะคะ นี้นะคะ แล้วก็รดน้ำปกติ ค่ะ เวลารดน้ำเราก็รดที่โคนต้นนะคะ เราอย่าไปรดราดไปทั้งต้นมันนะคะ เดี๋ยวมันก็ เป็นเชื้อราแล้วก็เป็นโรค แค่โคนต้นก็พอนะคะ นะคะ โคนต้น นี้ อันนี้เป็นใบกะเพรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเพาะต้นเล็กๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ นี้นะคะที่เราปักชำ อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ ก็ขึ้นมาแบบนี้ ต้นก็สวยงามนะคะ ก็เอาต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆปักชำไป ค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ